อ่ะแล้วทีนี้เราอยู่ของโซน 4,000 นะผมเรียกว่าโซน 4 แล้วกัน เพราะว่ามันอยู่เป็นโซนที่ VPE พักอยู่ตรงนี้ VPE เนี่ยจะพักใกล้ๆกับอินฟินเลย ก็คือห้องอาจจะอยู่คนละฝั่งกัน แต่เดี๋ยวเรารอ spy ของเราก่อน คือสโตน ผมนัดสโตนมาละว่าจะแบบว่าให้เขามาเปิดประตูให้ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าโทนี่เคนอนกับใคร หรือใครนอนกับใคร เดี๋ยวไปรอดูกันครับ อ่ะคราวนี้เราอยู่หน้าห้องของสโตนแล้ว เดี๋ยวห้องแรกที่เราจะไปดูห้องสโตนก่อนว่าสโตนเอาอะไรมาบ้าง แล้วก็ใครพักอยู่กับสโตนไปครับ เอ้ยถือว่าห้องเป็นระเบียบอยู่นะ ถือว่าห้องคู่นี้เป็นระเบียบอยู่
แน่นอนพี่รู้ว่าพี่จะมาไง
อ่ะนั่งก่อนเลย
อ่ะ
คือ
<laughs> อ่ะพี่นั่งอ่ะ
มีเหตุผลไหมว่าทำไมสองคนนี้ถึงต้องนอนด้วยกัน
นอนกลนพี่โดนเน
ทั้งคู่ทั้งคู่ด้วย
โดนเนรเทศ
โดนเนรเทศด้วยทั้งคู่
ใช่
ก็คือฟังกันเองได้
เป็นพี่โตสุดในทีมด้วยอายุเยอะสุดสองคน
ใช่ครับ
ขอถามกันเลยว่าสโตนเนี่ยมีชุดเจอร์ซี่ทีมเนี่ยเอามากี่ชุดดีกว่าตอนนี้
รวมทั้งหมดฮูด
อันนี้คือของสโตนล้วนเลยเหรอ
ใช่
ใช่พี่คิวพี่คิว
เอ้าเราไม่แขวนไม่แชร์เลย โอเค อันนี้คือของสโตนล้วนๆ
ครับเสื้อทีมก็เสื้อยืดมีสี่ครับแล้วก็ฮูดหนึ่ง แต่ยังไม่ได้รีดเลยเนี่ย <laughs> ผู้ชาย
เอามาประมาณกี่ชุด ถ้าไม่รวมเจอร์ซี่ละ
ชุดเที่ยวเอามาสองพี่แล้วก็ตรงนั้นชุดนอนหมดเลย ครับผมประมาณนี้
แล้วก็อันนี้ผมเห็นแล้ว อันนี้เป็นของใครซะส่วนใหญ่
ของต้น
สโตนก็พกมาเป็นอาหารสำเร็จรูปก็คือก๋วยเตี๋ยว
ผม น้ำตกพี่อร่อยอร่อย
คือเอาจริงนะ พอเราไปเจอเฟสแคนมาทุกคนดูเบาไปหมดเลย เฟสแคนมันกองอย่างงี้
เอาใช่เหรอ
3 ชั้นมอแมน แล้วในนี้อีกในนี้อีกเอ้ยแต่อันนี้เริ่ม
โอ้โห อันนี้
ไม่ต่างละ อันนี้ก็คือของสโตนไม่เหมือนกัน
อะไร ไม่ของพี่คิว
อ๋อ อันนี้คือแชร์กัน
ขนมอาจจะเป็นของพี่คิว
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็คือนะ อ๋อ นี่ก็คือสูตรสำเร็จเลยพวกน้ำจิ้มอะไรเผื่อ
ต้องมี
กินกับอย่างอื่นได้ป้าเดี๋ยวเราไปดูของคิวกันบ้างว่ามีอะไรบ้าง ขอดูกระเป๋าก่อนเลย
ของผมเหรออันนี้ผมใส่ผ้าของผมมี เสื้อแข่งกางเกงยีนนะผมไม่มีละ
เฮ้ย
แล้วก็เป็น
เยอะ นี่ถ้าเอาไปกองอ่ะ เกือบครึ่งหนึ่งของแมนนะ ในกระเป๋าเนี่ย
กอง อาหารอุ่นเป็นกับข้าวไทยเป็นพริกแกงแล้วก็กะเพรา
เออ นี่เป็นซองมาเลย
ใช่ใช่
แล้วข้าวมาจากไหนอ่ะ
เอาจากกล่องเอาจากกล่องไง
อ๋อ คือเอาไปหาเอา
ใช่เอาหาข้าวเปล่าให้ได้
อ๋อ
เราก็จะ
โอเค เอ้ย อันนี้ดี อันนี้ผมแนะนำเลย
อร่อยอร่อย
พวกแบบของแบบคล้ายๆแบบอารมณ์อะไรนะ แคบหมูคางกุ้งอะไรพวกนี้ปะ
แคบหมูขางหมูใช่ใช่ครับ
เออ อันนี้คือผมรู้สึกว่าถ้าเอามาก็คือรอดนะ ไอ้พวกอาหารพวกเนี้ยใช่
รอดกินกับข้าวได้
มัน healing นะ healing จิตใจ
แล้วก็มาม่าประมาณ15กระปุกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดผมซื้อมาประมาณ15ปุก
คิวเอาชุดมากี่ชุดดีกว่า ชุดทีม
ชุด ชุดทีมผมเอาเสื้อยืดมาสองเอ้ยสามเอ้ยผมเอาเสื้อยืดทีมมาสามแล้วก็
อ่า
กางเกงยีนมาสองแล้วก็เป็นฮู้ดตัวเก่ายุคแรกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวใหม่ตัวหนึ่งเอาไว้เปลี่ยนเผื่อตอนเหงื่อออก
ส่วนใหญ่ของ VPE เขาจะให้ชุดทีมเนี่ย เริ่มต้นเลยจะให้มากี่ชุด
ประมาณ2ครับแค่2ตัว
อ๋อต่อซีซั่นหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมจะให้มา2
ใช่ครับ
stack มาเรื่อยๆอ๋อเอาไปแลกด้วยเอาไปแลกกับทีมอื่นด้วยโหสองคนนี้ก็ประมาณนี้นะเหตุผลที่มานอนด้วยกันเพราะว่าโดนเนรเทศ
ใช่ครับที่ปัญหาก็แลก ใช่แลกด้วยก็ไม่ค่อยเหลือละ ใช่
น้องๆทนเสียงกลไม่ได้
ใช่ครับ
ถือว่าฟูลอยู่ใช้คำว่าแบบอันนี้คือรอดเลย
รอด
ในการมาต่อทริปเพราะว่าของนี่คือแบบถ้าไม่มีอะไรกินก็ยังมีมาม่ามีอะไรแบบประทังชีวิตอะ
แน่ๆเดือนหนึ่ง
ทีเด็ดอยู่ตรงนี้1 เดือนนี่คือต้องมี
อันนี้คือ ขนาดทีมงานเองอะเพิ่งมาอ๋อตอนมาถึงนะว่าอยากได้ HDMI หรืออะไรแบบต่อกับคอมแต่นี่คู่นี้
ใช่
Play 5 4 จอย คือพร้อมแบบ
สังสรรค์ได้ทั้งคืน
เอาดิ ปลั๊กพ่วงคือแบบอันนี้คือเซตแบบเซตของมันเลย
มาแล้วใช่
เฉพาะของมันเลยแล้วแบบโรงแรมเขาให้ปลั๊กมาตรงนี้ด้วยนะคือแบบเข้าเซตพอดี
ใช่พี่สบาย
พี่คิดดูเล่นจนข้างห้องด่า
<laughs> เล่นจนข้างห้อง
ใช่ข้างห้องด่า
ต้องมาเคาะว่าแบบว่าขอนอนเถอะ
ใช่
ก็เสียงดังแล้ว
โอเคประมาณนี้ถือว่า อันนี้คือถ้าน่าจะแบบว่าล้ำสุดแล้วในบรรดาทุกทีมที่ไปมาพาเพย์5มาด้วย ถือว่าต้องมีนะของมันต้องมีจริง
ต้องมีจริงพี่ไม่งั้นอยู่ไม่ได้เดือนหนึ่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปดูของห้องนู้นบ้างไปอ่ะอันนี้เราได้คำใบ้มาแล้วว่าจากเลเวนคอร์ว่าห้องนี้คือโนซี่กับฟุกเทสนอนอยู่ด้วยกันไปเราไปดูกันเลยว่าน้องๆทำอะไรกันอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
ไม่เหมือนเซตอันนี้คือไม่เหมือนเซตไปนั่งเลยดีกว่าขอถามเหตุผลก่อน ว่าทำไมสองคนถึงต้องนอนด้วยกันมีเหตุผลไหม
หมายถึงผมสองคนเหรอ
ใช่มีเหตุผลไหมว่าทำไมถึงต้องนอนด้วยกันสองคนนี้
ก็
อย่างคู่นู้นอ่ะคือเขาบอกแล้วว่าเขากล
อ๋อของผมเป็นไม่มีสายเงียบเออเหมือนตอนนอนก็ต่างคนต่างนอนอย่างเงี้ยแต่หลักๆก็แบบสายเสบียงพวกผมขนของกินมาเยอะอะไรเงี้ย
อันนี้คือสูตรเดียวอันนี้ของใคร
มันก็เลย ของพวกผมสองคนอะไรเงี้ย
ของฟุกเนี่ยนะหรือว่าแชร์ด้วยกันเลย
ใช่ มันก็แบบอิงกันใช่ประมาณนั้นก็เหมือนอารมณ์แบบของกินอะไรเงี้ยพวกผมขนกันมาเยอะแต่ถ้าเหมือนจับคู่นอนด้วยกันก็แบบเหมือนคนใต้ด้วยกันด้วยคุยรู้เรื่องอะไรเงี้ยไม่ค่อยเสียงดังอะไรไม่รบกวนกัน
คือกระเป๋านี้ โอเคขอดูหน่อยได้ไหมว่าเหมือนกับฟุกเลยป่ะอันนี้คือเหมือนเอามาสูตรเดียวกันเลยป่ะของฟุกจะเป็นรสเผ็ดส่วนอันนี้ก็จะแบบ
ห้องนู้นก็เอามาจากของผมนี่แหละ
<laughs> เอาเหรอ
มาปล้นมาปล้นมาปล้น
มันคือการปล้นกันเกิดขึ้นเหรออุตส่าห์ชมไปตั้งเยอะว่าพามาแล้วรอดขอดูหน่อยได้ไหมว่าพาชุดอะไรกันมาบ้างพากันมากี่ชุด
ของผมก็ไม่มีอะไรมากครับส่วนมากจะเป็นเสื้อแข่งแล้วก็เน้นกางเกงยีน
เสื้อแข่งกี่ตัวขอถามกันเลย
เสื้อแข่งประมาณ3ตัวครับเป็นอันนี้เป็นเสื้อตัวเก่าไว้ใส่เล่นแล้วก็อันนี้เป็นตัวใหม่ที่ไว้ใส่เป็นลำรอง
อันนี้คือกระเป๋าอะไรพี่ถามได้ไหมมันคืออะไร
กระเป๋าไว้ใส่รองเท้าครับ
มียาด้วยก็คืออยู่รวมกับรองเท้าเลย
ใช่ครับเผื่อใครป่วยใครอะไรก็มาเอาได้
ก็คือมีเซฟอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นึกว่าจะเป็นยาส่วนตัวหรืออะไรอย่างนี้คืออันนี้คือใช้ด้วยกันหมด
อ๋อไม่มีครับ ใช่ครับ
เวลาใครเป็นอะไรก็คือมาขอจากฟุกอีกทีนึง
ใช่ครับ
โอเคไปดูของนูซี่บ้างนูซี่เอาอะไรมาบ้างของนูซี่
ของผมไม่มีอะไรมาก
รองเท้าประมาณ2คู่
ใช่สองแล้วก็แบบมีใส่แบบเก็บไว้อะไรเงี้ยส่วนตัวก็มีเสื้อผ้าก็มีพวกเสื้อผ้าของผมน่าจะเยอะหน่อยเพราะว่าแบบผมอะไม่ค่อยชอบแบบรีบซักหรืออะไรเงี้ยของใส่ให้หมดแล้วก็เอาไปซัก
ก็คือแบบกะใส่อยู่แล้วเก็บไปซักทีเดียว
ใช่เลยขนเสื้อผ้ามาเยอะชุดแข่งก็ของผมน่าจะมีเยอะกว่าใครๆผมน่าจะมีประมาณ 5-7 ตัวแบบเสื้อแบบเนี้ยเสื้อใส่
สโตนที่ไปดูเมื่อกี้น่าจะมีประมาณ 4-5 ก็พอๆกันแต่ว่าของลูฟี่จะเยอะกว่าหน่อยตรงที่แบบมีฮูดมีอะไรด้วย
ใช่ผม ใช่ผมมีประมาณ ใช่มีประมาณ 7เหมือนฮูดผมก็ไม่ค่อยได้แลกกับใครก็ฮูดมีประมาณ4ฮูดประมาณ4 ตัว
อันนี้ก็เป็นน้ำหอมของใช้ส่วนตัวที่พามา
ใช่ก็เป็นเซตอันนี้ก็เหมือนอารมณ์แบบมีผ้าห่มแบบไว้แบบกันหนาวแบบผ้านั่งเล่นอะไรอย่างงี้เวลาไปนั่งข้างนอกแบบห่มเล่นๆอะไรก็ว่าไป
ประมาณนี้ประมาณนี้เสบียงก็ถือว่า
เสบียงก็ปกติเอาของกินอะไรขนมกินเล่นนี่ก็
แต่ถ้าเอา full สุดตอนเนี้ยผมให้เฟสแคนเฟสแคนนี่คือ3ชั้นกองมาประมาณ
แล้วก็มีแบบในกระเป๋าอีกนิดนึงอะไรเงี้ย
นิดหน่อยประมาณนั้นก็คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าโซนของ
นิดๆหน่อยๆ
VPE เนี่ยกับ Infin เนี่ยคืออยู่ใกล้กันเราเดินมาเนี่ยถัดมาอีกนิดนึงเนี่ยก็คือ Infin แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าห้องเนี้ยเป็นใครอยู่บ้างไปอะไรครับ ขอก่อนเดี๋ยวน้องทำอะไรกันอยู่ ครับขอบุกห้องหน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ดูแข่ง นี่ <laughs> แบบไม่ได้เซตดูแข่งอยู่เอ้า
ไม่เซตไม่ เซตครับ
เขาถามมาเลยทำไมสองคนนี้ถึงนอนด้วยกันเนี่ยลองอธิบายดิว่าทำไมถึงเป็นต้องนอนด้วยกันสองคน
รู้จักกันหรือไม่รู้ว่า <laughs> ใช่ครับ
อยู่กันมานานรู้จักกันมานานแล้วก็นอนด้วยกันมานานก็เลยเซตมานอนด้วยกันเลยในการแข่งรอบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในตัวเนี่ยเองนี่คือเอาชุดมากี่ชุดดีกว่าชุดแข่งเอามาไหม
ชุดแข่งเหรออ๋อ
เจอร์ซี่อะเสื้อทีมอะขอดูได้ไหมหยิบไปพี่ดูได้ไหมอยู่ตรงไหนของเนี่ยอยู่ไหน
ของพี่เนี่ยมีตัวเดียวแต่ของผมพวกนักแข่ง
อันนี้คือตัวใหม่เลยแต่ยังไม่เปิดพีถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับยังไม่เปิด
จะเปิดพีประมาณช่วงไหน
น่าจะเร็วๆนี้แหละครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยผมว่าคอลเลคชันนี้สวยมากเลยนะ
ใช่ผมก็รู้สึกว่าชอบเหมือนกัน
อันนี้คือเขาสังกัดเขาจะให้ประมาณกี่ตัว
สามตัวครับ
3 ตัว
ใช่
ต่อแบบว่าคอลเลคชันหนึ่งที่แบบมาใหม่เขาจะให้มาทั้งหมด3ตัวแล้วของแก้นอันนี้คือของแก้นนะอันนี้คือกระเป๋าของแก้นใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
แล้วกระเป๋าของเนี่ยคืออยู่ตรงไหนเก็บของแบ่งกันยังไง
อยู่นี่
อยู่หลืบในสุดเลย
นี่ครับกางเกงใน
<laughs> ให้ดูเกงในเลยเหรออันนี้คือเซ็ต
เผื่อไม่สบายครับเผื่อน้องไม่สบาย
อันนี้ก็คือจะเป็นแบบกล่องยาแบบ packaging เรียบร้อยนะแบบเก็บมาอย่างดีเลยก็คือน่าจะมีทุกอย่างแหละยาพาราทุกอย่าง
ก็ เสบียงครับ
โอ้โหเดี๋ยว
ไทย
อันเนี้ย ถ้าเอามาเรียงกันก็พอๆกับมอร์แมนอยู่นะมันคือ1กล่องกับอีกประมาณเกือบ20ถ้วยปะอันนี้คือเสบียงของ เนียนะที่เอามาด้วยในการแข่งขันรอบนี้ขอบุกห้องหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย ขอถามเลยคำถามแรก
ครับ
ทำไมถึงต้องนอนด้วยกันเบียร์11กับน้องล็อบบี้
จริงๆไม่ได้อยากนอนด้วยกันครับเขาบังคับให้นอนด้วยกัน
อันนี้ก็ไฟบังคับเพราะว่าหาที่ไม่ลงตัวก็เลยต้องนอนด้วยกันให้ครบคู่
<laughs> เขาจัดให้แล้ว
อ๋อเขาจัดให้แล้วอันนี้กำลังกินอยู่เลยขอถามก่อนเบียร์เอามากี่ชุดที่จะเอามาใส่ในการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ชุด
20 กว่าได้พี่
ขอดูได้ไหม
ผมขออนุญาตดูกระเป๋าแป๊บ
ได้โอ้โห อันนี้เรามากันแบบเรียวๆเลยนะคือน้องยังไม่ได้เก็บเลยเฮ้ยอันนี้ถุงมือนี่คือ
ฟิตเนสพี่
เผื่อฟิตเนส
ไม่ไปออกฟิตเนสมาแล้ว
โอเคประมาณเกือบกี่ชุดนะพี่จำไม่ได้ละ
20 กว่าพี่
เสื้อเจอร์ซี่กี่ชุดอินฟินเขาให้แบบต่อรอบกี่ชุดก็1คอลเลคชัน3ชุดแสดงว่าข้อมูลตรงกันนะ
อันนี้ยังไม่ได้แกะครับ
ประมาณ20ชุดนะก็เหมือนกับตอนที่เราถามแหละตอนสนามบินว่าเอาไปกี่ชุดก็แน่นๆเลยตอนนี้
มีแต่เสื้อเที่ยวดูท่าแล้วผมไม่ได้ไปไหน
ไปของล็อบบี้บ้างอันนี้คือกระเป๋าเรา ขอดูได้ไหมมีอะไรบ้าง เอาไปดีเฮ้ยขำแปลกๆโอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย
ปลาป๋อง
เอามาอย่างนี้เลยเหรออันนี้คือกินไปแล้วด้วยปะ อันนี้คือที่แบบแกะๆไปก็คือแบบ
แบ่งทีมอื่นไป
กินไป5
ฮะแบ่งทีมอื่นใครมาปล้นพี่ก็ถามได้ไหม
เซอร์เซีย
อ๋อเซอร์เซียมาขอไป
แต่ว่ามาม่ามีเยอะกว่านี้ตอนแรกเต็มอย่างนี้เลย
โอ้ อันนี้คือแบ่งเซอร์เซียไปก็คือโดนปล้นแหละเอาจริงๆเห็นพี่เห็นแล้วที่แอบมาย่อมๆอยู่หน้าห้องก็คือมีมาม่านะเกือบ2แพ็คใหญ่ๆแล้วก็ของชงปลากระป๋องนู่นนั่นนี่ก็คือคิดว่าพอไหมอยู่นี่เดือนหนึ่ง
ไม่น่าพอ
ไม่พอเพราะเซอร์เซียแหละ <laughs> แล้วฝั่งนี้มีอะไรครับอันนี้จะเป็นพวกครีมไหมหรือว่า
ใช่ครับแต่ว่าเอาออกไปบางส่วน
โอเค
นี่ก็เสื้อผ้าเฉย
เสื้อผ้าเฮ้ยแล้วเสื้อผ้าพอเหรอเราเอามาแบบ
ผมเอามาไม่เยอะ
ของส่วนใหญ่อยู่ฝั่งนี้แล้วเสื้อผ้ามีอยู่แค่เนี้ย
ใช่
ประมาณกี่ชุด
ประมาณ6ชุด
6ชุด
7ชุดอาทิตย์หนึ่งพอดี
แล้วก็ต้องเวียน
ใช่มันมีให้
เอาไปซักอะไรอย่างงี้โอเคก็ประมาณนี้สำหรับห้องนี้ ก็คือทีมหลังๆนี่คือแทบจะแบบว่ามีอาหารกันทุกห้องนะเหมือนตุนเอาไว้แบบเป็นเสบียงฉุกเฉิน
ผมเน้นไปทาง option
นี่ไม่ทาง option
พี่ดูฟิล์มฝั่งนู้นนะผมกับน้อง
<laughs> แล้วดูดิหุ่นแค่เนี้ยดูพกไปดิ ยังไงก็รอดถ้ากินคนเดียวอ่ะถ้าเซอร์เซียไม่เอิร์ธซ่าก็ไอ้พวกชอปเปอร์มาขโมยก็
นี่กินทั้งทีมกินทั้งทีม
อันนี้ก็กินทั้งทีมเลยเหรอ โอเคก็ประมาณนี้กับการบุกห้องอินฟินไปครับเราไม่กวนน้องแล้วเดี๋ยวให้น้องพักผ่อนเจอกันครับขอให้โชคดีครับจบภารกิจของเราแล้วกับการบุกห้องนอนของทั้ง5ทีมก็คือเราได้รู้แล้วแต่ทีมเอาอะไรกันมาบ้างหลักๆก็คือเสบียงกับเสื้อผ้ารองเท้าที่มันเยอะมากสำหรับถ่าย media day นู่นนั่นนี่ด้วยก็เลยแบบว่าบุกไปจนครบทุกทีมแล้วก็จบลงไปแล้วได้เวลาพักผ่อนของพวกผมแล้วครับราตรีสวัสดิ์ทุกคนไปดู vlog หน้าก็คือกินอาหารเดี๋ยวรอดูกันเลยว่าเราจะสั่งอะไรมาให้น้องๆกินหรือจะไปกินกันร้านไหน รอติดตามชมครับไปละฝันดีครับ